รู้ไหมครับว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีคำคำนึงนะครับเมื่อได้ยินแล้วจะต้องนึกถึงที่นี่นะครับนั่นคือคำว่าหมีสร้างเมืองแน่นอนครับว่าคุณได้ยินไม่ผิดในปี 2016 นะครับได้มีแผ่นดินไหวความรุนแรงขนาด 7.3 แมกนิจูดเนี่ยลึกประมาณ 10-12 กิโลเมตรนะครับทำให้ตัวปราสาทและเมืองโดยรอบเนี่ยมีความเสียหายเป็นอย่างมากรัฐบาลนะครับจึงได้ออกแคมเปญ kumamoto เซอร์ไพรส์นะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านเส้นทางชินคันเซ็นนะครับณเวลานั้นเนี่ยได้มีสายชินคันเซ็นใหม่ขึ้นมาก็คือสายคิวชูและได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วและแน่นอนครับว่าถูกใช้เป็นสัญลักษณ์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและเยียวยาผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวและอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือหมีตัวนี้เนี่ยได้หาทุนเพื่อบูรณะซ่อมแซมปราสาท kumamoto ที่ได้รับผลเสียหายด้วยและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับกำแพงหินของปราสาท kumamoto เนี่ยเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์พิเศษนะครับจึงต้องได้รับการฟื้นฟูให้เหมือนกับลักษณะก่อนเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุดนะครับและการสร้างกำแพงหินขึ้นใหม่เนี่ยอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นปริศนาจิ๊กซอว์ที่ยากที่สุดก็ว่าได้นะทุกคนเพราะว่าเขาใช้หินที่หล่นนะครับที่พังทลายเนี่ยเรียงกลับขึ้นไปใหม่นะครับทำให้ปราสาทนี้เนี่ยยังมีลักษณะเหมือนก่อนเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุดนะครับทุกคน